ครับก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง Ohm HHR อีกแล้วนะครับก็วันนี้นะฮะเป็นเทคนิคและก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับ วัยรุ่นหรือว่าเด็กนักเรียนนะฮะที่ต้องการจะเพิ่มกล้ามหน้าอกหรือว่าหัวไหล่แล้วก็หลังแขนนะครับผม อย่างนี้นะฮะเห็นไหม ประมาณนี้ นะครับผมก็ผมจะมาบอกท่าแล้วก็จำนวน rep จำนวนเซตที่ควรจะพักหรือเท่าไหร่ดียังไงดีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพูดพร้อมกับวิดีโอประกอบเลยนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพว่าท่าไหนเป็นท่าไหนทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับผมก็โอเคมาทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะฮะวิดพื้นผมจะมีอยู่4ท่านะครับผมที่เป็นคลิปวิดีโอนี้นะไม่ได้เป็นทั้งหมดที่ผมวิดแต่ผมจะเอามาแค่4ท่านะครับผมใน1ท่าเราจะวิดทั้งหมด 3-5 เซตนะครับ 3-5 เซตใน1เซตเราจะวิดพื้น 8-12 rep ก็คือ 8-12 ครั้งนะครับผมแล้วก็พักระหว่างเซต 45 ถึง 60 วินาที นะผมก็คือ 45 วิถึง 1 นาทีไม่เกินหรือว่าไม่ต่ำกว่านี้นะครับผมผู้หญิงก็วิดได้นะผู้หญิงก็อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือเข่าแตะพื้นได้นะครับผมแต่ถ้าผู้หญิงที่ออกกำลังกายมาพอสมควรก็ไม่ต้องแตะก็วิดพื้นแบบธรรมดาทั่วไปนะครับผมมือใหม่ก็เอาเท่าที่ไหวสำหรับคนที่วิดมานานก็สามารถเพิ่ม rep ไปได้อีกแล้วก็สามารถย่นระยะเวลาในการพักระหว่างเซตให้มันน้อยกว่านี้อีกสัก30 วิ 35 วิแล้วแต่ คนที่สะดวกเลยนะครับผมก็โอเคไปเริ่มกันที่ท่าแรกเลยก็โอเคครับสำหรับท่าแรกนะครับเป็นท่า push up วิดพื้นธรรมดานะครับผม มือนะครับผมจะอ้าจากหัวไหล่ประมาณไม่เยอะมากนะครับผมประมาณนี้ อย่างนี้นะฮะก็ดูที่รูปประกอบดูที่วิดีโอประกอบเลยนะครับผมส่วนจำนวนครั้งสำหรับมือใหม่หรือว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยวิดพื้นนะฮะเพิ่งมาเริ่มวิดนะครับผมแนะนำ8 ถึง 12 ครั้งนะครับผมไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดก็ได้ฮะเพราะว่าถ้าเอางี้ผมขอบอกงี้แล้วกันถ้าเป็นเป้าหมายของคนที่ต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเพื่อให้มันแบบ หัวไหล่หลังแขนแล้วก็หน้าอกที่มันนูนใหญ่นะครับผมเพิ่มกล้ามนะฮะก็แนะนำว่า ควรที่จะทำช้าๆนะครับผมโฟกัสให้มันแบบว่ารู้สึกว่าโดนเต็มๆรู้สึกปวดๆแน่นๆเจ็บๆนะครับผมแต่สำหรับคนที่ต้องการแค่แบบเหมือนนักกีฬาต้องการความกระฉับกระเฉงต้องการแค่กล้ามเนื้อเพื่อไปเพิ่มสมรรถภาพในด้านการ เล่นกีฬาการใช้ชีวิตการออกกำลังกายปกตินะครับผมก็วิดแบบว่าไม่ได้โฟกัสมากผมใช้คำว่าวิดช้ากับวิดเร็วแล้วกันสำหรับนักกีฬาทั่วไปสำหรับ คนที่ไม่ได้ต้องการเน้นว่ากล้ามจะต้องใหญ่ก็ใช้คำว่าวิดเร็วแล้วกันนะครับผมแต่ก็ให้กล้ามเนื้อมันได้โฟกัสนิดนึง ไม่ใช่วิดแบบว่าใช้เป็นโมเมนตัมนะครับเราจะใช้แรงต้านของกล้ามเนื้อเพื่อให้มันเกิดการพัฒนาในทุกๆครั้งที่เราออกกำลังกายนะครับผม ก็โอเคไปต่อกันที่ท่าที่2ท่าที่2คือ Diamond Push Up นะครับหรือการวิดพื้นแบบว่ามือแคบแบบนี้ทำมือเป็นสามเหลี่ยมนี้ไม่ต้องติดกันขนาดนี้ก็ได้นะครับผมถ้าใครไม่ถนัดก็ห่างออกนิดนึงประมาณนี้พอได้อยู่นะครับผมอันนี้จะเป็นการโฟกัสกล้ามเนื้อตรงกลางหน้าอกตรงกลางเลยนะฮะแล้วก็หลังแขนหัวไหล่เหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้มันก็ถ้าเราวิดช้าโฟกัสเน้นๆมันจะโดนอกเน้นๆเลยนะครับผมแต่สำหรับอย่างที่ผมบอกไปคือที่ผมออกเนี่ยมันจะวิดเร็วเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะกล้ามเนื้อใหญ่ขอแค่มันโอเคพอเห็นบ้างเพื่อที่จะเอาไปเพิ่มสมรรถภาพในการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายในครั้งต่อๆไปนะครับผมก็เหมือนเดิมฮะ8 ถึง 12 rep ใครไหวก็15อย่างผมที่แบบอาจจะวิดพื้นมาพอสมควรก็20 rep นะครับผมอ่ะโอเคครับมาถึงท่าที่3นะ ท่าที่3จะเป็นท่าที่เอาถ้าใครมีเป็นเหมือนม้านั่งหรือว่าเป็น พื้นที่มันสูงขึ้นมาหน่อยต่างจากระดับพื้นขึ้นมาหน่อยก็จะวิดเป็นวิดพื้น สูงนะครับผมในเรื่องความรู้ผมก็ไม่ขอพูดมากเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ได้รู้ลึกรู้เยอะเนาะ ก็โอเคอย่างที่บอกไปครับ8ถึง12 rep นะครับ8ถึง20 rep นะครับก็คนที่ต้องการโฟกัสเหมือนเดิมต้องการเพิ่มกล้ามก็วิดช้าๆแต่สำหรับคนที่ ไม่ได้ต้องการเพิ่มกล้ามก็วิดเร็วๆได้นะครับผมสำหรับท่านี้นะฮะโอเคครับไปกันต่อที่ท่าที่4กันเลยนะครับผมท่าสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะ ก็คือเป็นการวิดพื้นต่ำนะครับผมก็คือเราจะยกขาสูงโดยการอาจจะใช้เก้าอี้หรือว่าใช้ม้านั่งนะครับผมวิดพื้นแบบนี้ก็ ไม่ต้องไปจัดสรรพื้นที่อะไรมากนะครับผมในสวนสาธารณะในโรงเรียนหรือว่า ในบ้านก็สามารถออกได้แล้วนะครับผมก็เอาเก้าอี้มาวางนะครับผมแล้วก็ ไปเอาเท้าไปวางไว้บนเก้าอี้แล้วก็มือจะอยู่ตรงพื้นนะครับผมเพื่อให้มันเป็นทางอย่างนี้เหมือนตามคลิปวิดีโอเลยนะฮะเป็นทางอย่างนี้อันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เมื่อยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามัน หัวเราต้องลงพื้นแล้วก็เลือดมันจะมาแถวๆช่วงบนของเรานะครับผมเพราะว่ามันเป็นทางลงมาแบบนี้นะฮะก็อันนี้ก็ ดูถึงความเหมาะสมแล้วนะครับผมว่าเราไหวเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดพื้นแค่4ท่านะครับผมสำหรับเด็กนักเรียนวัยเดียวกันกับผมก็เอาไปใช้ตามได้นะฮะไปประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับกล้ามเนื้อของตัวเองกับร่างกายของตัวเองได้นะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสิ่งที่ผมพูดไปอาจจะถูกหรืออาจจะผิดอันนี้ก็ไปปรับดูกันเอาเองนะครับผมก็สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆการเพิ่มกล้ามหน้าอกสำหรับเด็กนักเรียนวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้หากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงต่อไปก็ฝาก ติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ